วันหนึ่งใช้ลำไยประมาณ 400-500 กิโลครับขายเรื่อยๆครับ2 ชั่วโมงก็หมดแล้ว 400-500 ชุดครับวันนี้ครับปกติก็จะเยอะกว่านี้วันนี้ลำไยไม่ค่อยมีครับจำกัดคนละ3ชุด3ชุด1แก้วได้ก็คือลูกค้ารอนานเห็นคนข้างหน้าซื้อเยอะก็ซื้อตาม20 30เราก็ยืนกรอกใช้เวลานานมากมันก็เลยต้องจำกัดตอนแรกก็คนละ10หลังๆมาลงมาก็คนละ5ตอนนี้ได้แค่คนละ3แล้วเพราะว่าลูกค้าหลังๆจะไม่ได้กัน ลูกค้าครับข้างหลังนี้ไม่ได้แล้วหมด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 แล้วลูกค้าหมดแล้วครับข้างหลังนี้ไม่ได้แล้วครับน้ำไม่แน่นะครับน้ำอาจจะได้
น้ำอ่ะไปตลาดไหนใครก็กินน้ำนะเราก็คิดแบบนี้ไปตลาดอื่นมันก็จะมีสมูทตี้มีอะไรเยอะน้ำลำไยที่เป็นลำไยสดอ่ะมันไม่ค่อยมีก็เลยคิดว่าเริ่มจะมาทำแล้วก็เริ่มไปซื้อมาก็นั่งแกะเองทำเองต้มเองปรับปรุงสูตรมาเรื่อยๆเราอยากกินอะไรเราจะทำแบบนั้นเราก็ต้องคิดถึงในมุมที่ถ้าเราเป็นคนซื้อบางทีเราจะคิดถึงในมุมที่เราเป็นคนขายอย่างเดียวไม่ได้เหมือนเราจะทำอะไรขายสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องคิดว่าเราชอบยังไงเราจะทำอย่างนั้นไงก็เหมือนกันคือน้ำลำไยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะหวานมากหวานน้อยอะไรทั่วไปเนี่ยมันก็ยังพอขายได้แต่พอเราปรับสูตรในแบบที่เราโอเคแล้วอ่ะมันก็เริ่มขายมันซึมซับไปเรื่อยๆมันใช้เวลาไงคะตอนแรกๆอ่ะประมาณ 30-40 โลแต่พอมาที่นี่มันเป็นกระแสอะไรเงี้ยมันก็เยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า10 โลเนี่ยใช้เวลาแกะ3 ชั่วโมงซึ่งกว่าจะได้มามันไม่ใช่ง่ายๆไงแก้วหนึ่งก็ล่อไปประมาณ 3-4 ขีดแล้วนะลำไยอ่ะโลหนึ่งอาจจะได้แค่3 แก้วเองมั้งพี่คิดว่านะ
ขายดีมาเรื่อยๆครับพี่มาแรกๆก็ยังขายแต่แก้วได้อย่างเดียวพอหลังๆมาก็ลูกค้าจะซื้อเป็นชุดแบบนี้กลับบ้านมันจะคุ้มอย่างล่าสุดเมื่อวันพฤหัสเนี้ยคือลูกค้ามาตั้งแต่ตี 3ผมมาตั้งตี 5ลูกค้ามาตี 3ที่นี่เมื่อก่อนเที่ยงครับเดี๋ยวนี้ก็คือลูกค้าจะรู้จังหวะแล้วว่าเรามาถึงตอนไหนทำเป็นถุงแต่ทำมาไม่เยอะพอลูกค้าซื้อไปหมดแล้วเราก็ต้องเริ่มมัดใหม่เพราะเราบังคับลูกค้าให้ซื้อเป็นแก้วก็ไม่ได้ใช่ไหมลูกค้าอยากได้เป็นถุงเราก็ต้องยืนมัดให้ลูกค้าคนข้างหลังก็ต้องรอนิดนึงหวานน้อยซื้อความคุ้มค่าของเนื้อลำไยเนี่ยมันเยอะมากเลย
280
แล้วก็ไปเทแล้วก็ทานแล้วก็คุ้มอ่ะชุดละ40 บาทครับเป็นแก้วก็40เหมือนกันครับส่วนมากถ้าน้ำเราเหลือเราก็จะแจกให้ลูกค้าทานถ้าอยากได้เนื้อแล้วก็ต้องมาเร็วนิดนึงเราก็พยายามอธิบายลูกค้าว่าถ้ามาคิวที่100 200 300อย่างเงี้ยได้แน่เพราะเราจะรู้ว่าเราเอามาเท่าไหร่เนาะถ้ามาเกินคิวที่300อย่างเงี้ยลูกค้าก็จะไม่ได้เนื้อละแต่จะมีน้ำให้ทานน้ำก็มีแจกเป็น100แก้วถ้ามันเหลือเยอะแจกจนหมดเลยครับ
เราเอากำไรแค่1 บาทแต่เราขายของได้100,000 ชิ้นแค่นั้นแต่ถ้าเราคิดว่าเราเอากำไร100แต่เราขายของได้แค่100 ชิ้นอย่างเงี้ยความที่มันแตกต่างกันมันเป็นภาพใหญ่มากกว่าที่ทำยังไงจะให้มีลูกค้าก่อนไม่เคยคิดเรื่องของผลกำไรการที่เราจะเป็นร้านขายดีอะองค์ประกอบมันเยอะนะมันไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะให้เยอะอย่างเดียวให้เยอะอย่างเดียวอะวันหนึ่งก็มีใครให้เยอะอย่างพี่ก็ได้ถูกไหมแต่มันด้วยแบบ relationship ที่เรามีกับลูกค้าด้วยการบริการด้วยอะไรหลายอย่างวันหนึ่งอาจจะมีคนมาขายแบบ20 บาทก็ได้แต่พี่ก็เชื่อว่าลูกค้าไม่ได้ตัดสินใจซื้ออะไรด้วยราคา ความจริงใจสำคัญที่สุดนะในการขายของเนี่ยไม่มีใครเขามาให้ฟรีกันนะทุกอย่างมันมีต้นทุนถ้าพี่จะขายก็ขายได้แต่พี่ไม่ขายพี่ก็คิดว่ากำไรก็คือนี่แหละมันก็คือลูกค้าที่เขาแบบมาหาเราอะไรเงี้ยไม่ค่อยคิดเรื่องผลกำไรเท่าไหร่นะแค่ลูกค้ามารอเราก็คือแบบเราก็ดีใจแล้วเนาะอะไรเงี้ยคือระยะยาวเนาะเราไม่ได้คิดว่าเราขายวันนี้พรุ่งนี้เดือนหน้าอะไรเงี้ยเราขายระยะเวลาที่ยาวนานเรามีลูกค้ามันก็เหมือนเรามีแฟนคลับเนาะเขาก็จะยังกลับมาซื้อเราถ้าเขาอยากจะกินลำไยเขาก็จะนึกถึงเราคนที่อยากทำธุรกิจก็คือต้องศึกษาบางคนเนี่ยอยากขายลำไยแต่อยู่ภาคใต้เลยพี่ก็จะบอกเขาว่าดูที่มันเหมาะกับเราเนาะอย่างพี่อะถ้าอยู่ภาคใต้อะลำไยมันหาซื้อยากต้นทุนมันก็จะสูงแล้วก็มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ก็แนะนำเขาไปนะว่าเอาที่มันเหมาะกับเราเราขายอะไรก็ได้ที่เราจะหาได้ในพื้นที่ของเราอาจจะเป็นน้ำอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นลำไยก็ได้แต่ถ้าอยู่ภาคเหนือภาคอีสานที่หาลำไยได้ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครอยากจะมาทานก็มศวนะคะทุกเย็นวันศุกร์ก็เจอกันได้ค่ะแล้วก็พฤหัสสัปดาห์ที่2กับ4ของเดือนเนาะแล้วก็ตลาดอื่นๆน่ะติดตามที่หน้าเพจได้เลยนะคะ J&G ลำไยสดออร์แกนิคค่ะ